สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าเรื่องราวของป่าสนเงียบๆที่รัฐมินนิโซตาเนี่ย มันจะไปเกี่ยวอะไรกับการแข่งขันทางอวกาศครั้งใหม่ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนานี้กัน คือตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองขึ้นไปบนฟ้าที่ไกลออกไปสุดๆเลยนะ สามแสนกว่ากิโลเมตร มหาอำนาจอย่างอเมริกา จีน รัสเซีย อินเดียกำลังทุ่มเงินกันแบบมหาศาลเลย เพื่อจะไปดวงจันทร์ให้ได้ แข่งกันแบบเอาเป็นเอาตายเพื่อปักธงแล้วก็เก็บตัวอย่างกลับมาให้ได้ แต่คำถามสำคัญก็คือ เขาแย่งอะไรกันอยู่ คำตอบก็คือ สิ่งที่เขาเรียกกันว่า ฮีเลียม สาม ครับ ฟังดูเหมือนมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ แต่มันคือแร่ธาตุในตำนานที่เชื่อกันว่าจะเป็นกุญแจดอกสำคัญเลยนะ ที่จะไขไปสู่พลังงานฟิวชั่นที่ทั้งสะอาดแล้วก็ไร้ขีดจำกัด พลังงานที่แบบมนุษย์จะมีใช้ไปตลอดกาลเลย แล้วใครๆก็คิดว่าขุมทรัพย์นี้มันมีอยู่แค่บนดวงจันทร์เท่านั้น พูดง่ายๆเลยนะครับ ใครได้ไปก่อนก็เหมือนกุมอนาคตพลังงานของโลกทั้งใบไว้ในมือเลย แต่ว่าในขณะที่สายตาของคนทั้งโลกกำลังจ้องมองไปบนฟ้าด้วยความหวังเนี่ย มันก็มีคำถามหนึ่งผุดขึ้นมาที่น่าคิดมากๆเลยนะ จะเป็นยังไงถ้าคำตอบที่ทุกคนตามหากันแทบเป็นแทบตายเนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลถึงนอกโลก แต่อยู่ใต้เท้าของเรามาตลอดเลยล่ะครับ แล้วเรื่องราวมันก็พลิกผันแบบไม่น่าเชื่อจริงๆครับ จากปฏิบัติการระดับจักรวาลที่ต้องใช้เงินมหาศาลและก็เทคโนโลยีที่ล้ำสุดๆ เรื่องราวมันตัดภาพกลับมาที่พื้นดินแฉะๆกลางป่าสนที่มินนิโซตาเลยครับ เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง มีทีมสำรวจกลุ่มหนึ่งเขากำลังเจาะหาก๊าซธรรมชาติกันอยู่ แต่สิ่งที่มันพุ่งสวนขึ้นมาจากท่อเจาะเนี่ย โห มันทำให้เครื่องมือวัดส่งเสียงเตือนดังลั่นไปหมดเลย แล้วตัวเลขที่มันโผล่ขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยนะ เป็นตัวเลขที่ทำให้นักธรณีวิทยาทั่วโลกต้องขยี้ตาตัวเองเลยครับ คือแบบไม่น่าเชื่อจริง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นั่นคือความเข้มข้นของก๊าซฮีเลียมที่วัดได้ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ในทางธรณีวิทยาเนี่ย มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองนึกตามแบบนี้ ปกติแล้วเนี่ยแหล่งแก๊สฮีเลียมที่จะขุดขึ้นมาขายได้แบบคุ้มทุนนะ จะมีความเข้มข้นอยู่แค่ประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ที่มินนิโซตานี่เขาเจอความเข้มข้นที่มากกว่าค่าเฉลี่ยถึง สามสิบ เท่า โอ้โห มันเหมือนกับว่าเราไปขุดบ่อน้ำมัน แล้วเจอน้ำมันเบนซินเกรดพรีเมียมพุ่งออกมาให้เติมใส่รถได้เลยทันที พอพูดถึงฮีเลียม หลายคนก็คงนึกถึงลูกโป่งลอยได้ในงานปาร์ตี้ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคิดว่ามันมีดีแค่นั้นนะ บอกเลยว่าเรากำลังมองข้ามขุมทรัพย์ที่สำคัญที่สุดชิ้นหนึ่งของโลกไปเลย ฮีเลียมที่เรากำลังพูดถึงกันเนี่ยคือฮีเลียม สี่ นะครับ มันไม่ใช่แค่ก๊าซสำหรับงานรื่นเริง แต่มันคือเส้นเลือดที่มองไม่เห็นที่คอยหล่อเลี้ยงโลกเทคโนโลยีทั้งใบของเราอยู่เลย ลองนึกภาพตามกันนะครับ ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ฮีเลียมหายไปจากโลก จะเกิดอะไรขึ้น
เครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ในโรงพยาบาลก็จะกลายเป็นแค่ตู้เหล็กธรรมดาธรรมดา โรงงานผลิตชิปสำหรับสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ต้องหยุดทันที อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแบบไฟเบอร์ออปติกก็จะไม่มีอยู่จริง แล้วจรวดของ NASA หรือ SpaceX ก็จะขึ้นบินไม่ได้ พูดง่ายๆ คือ โลกที่เราเคยรู้จักจะหยุดหมุนทันทีเลยครับ
แล้วข่าวร้ายก็คือ โลกของเรากำลังขาดแคลนมันอย่างหนักเลยครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีตของอเมริกาเองนะ ที่เคยมีคลังสำรองฮีเลียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย แต่รัฐบาลกลับตัดสินใจเทขายทิ้งจนกระทั่งเกลี้ยงเลยครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เอง ผลก็คือ ราคาฮีเลียมในตลาดโลกพุ่งสูงขึ้นแบบบ้าคลั่งเลย การค้นพบที่มินนิโซตาครั้งนี้เนี่ยเลยเหมือนกับการพลิกกระดานเกมภูมิรัฐศาสตร์โลกทั้งใบเลยครับ จากที่เคยต้องไปง้อซื้อก๊าซจากรัสเซียกับกาตาร์จู่ๆอเมริกาก็กลับมาเป็นผู้คุมเกมซะเอง มันเหมือนการเตะตัดขาแผนการของรัสเซียที่กะจะใช้ฮีเลียมเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจชิ้นใหม่เลยนะ และก็ทำให้อเมริกามีโอกาสกลับมาเป็นผู้นำด้านการผลิตอีกครั้ง ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือทำไมขุมทรัพย์มหาศาลขนาดนี้ ถึงมาซ่อนตัวอยู่ใต้ป่าแห่งนี้ได้นานเป็นพันล้านปี โดยที่ไม่มีใครรู้เลย
คำตอบก็คือมันเป็นเหมือนสูตรลับพันล้านปีเลยครับ คือมันเริ่มจากรอยแยกโบราณของเปลือกโลก ซึ่งปล่อยให้ฮีเลียมที่เกิดจากการสลายตัวของแร่ธาตุเนี่ยค่อยๆ ซึมขึ้นมา แล้วก็มีชั้นหินอัคนีที่เรียกว่า Duluth Complex มาทำหน้าที่เหมือนเป็นฝาปิดที่สมบูรณ์แบบสุดๆ กักเก็บก๊าซนี้ไว้เหมือนขุมทรัพย์ใต้ดินมานานนับล้านล้านปีเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนครับ ความพีคของเรื่องนี้ยังไม่จบแค่นั้นนะ เพราะว่าตอนที่เขานำตัวอย่างก๊าซไปวิเคราะห์ในห้องแลบเนี่ย พวกเขาก็ได้เจอกับความลับอีกอย่างหนึ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า ซึ่งจะเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมด กลับไปยังจุดเริ่มต้นของเรา นั่นก็คือ ดวงจันทร์
ใช่แล้วครับ แล้วกลับมาที่ฮีเลียม สาม หรือแร่พระเจ้าที่เราคุยกันตอนแรกนั่นแหละ ตัวการที่ทำให้มหาอำนาจต้องแข่งกันไปดวงจันทร์ให้ได้ เชื้อเพลิงแห่งอนาคตที่มูลค่าสูงถึง เก้า ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สามร้อย ล้านบาทต่อปอนด์ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้ตรวจพบร่องรอยของมันปะปนอยู่ในแหล่งก๊าซที่มินนิโซตาแห่งนี้ด้วย
ถึงแม้ว่าจะเจอแค่ร่องรอยนะ แต่ ซี อี โอ ของบริษัทสำรวจคุณโทมัส อับราฮัม เจมส์ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่านี่คือการค้นพบที่น่าอัศจรรย์จริง ๆ คือการได้เจอแร่ธาตุที่เราเคยคิดว่าต้องเดินทางไปไกลถึงดวงจันทร์ กลับมาอยู่ใต้เท้าเรานี่เอง มันสุดยอดมาก
แล้วทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันยังไง ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ฮีเลียม สาม บนดวงจันทร์เนี่ยเปรียบเหมือนทองคำซึ่งเป็นรางวัลใหญ่สุดยอด แต่ฮีเลียม สี่ ที่มินนิโซตาก็คือน้ำมัน ที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อขับเคลื่อนจรวดพาเราไปเอาทองคำนั้นมา พูดง่ายๆคือถ้าไม่มีฮีเลียม สี่ ที่จำเป็นต่อการสร้างจรวด และคอมพิวเตอร์ล้ำๆเนี่ย
ความฝันที่จะไปขุดฮีเลียมสาม บนดวงจันทร์ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นการค้นพบครั้งนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องทรัพยากรธรรมดาธรรมดา แต่มันคือเดิมพันอนาคตของมวลมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ ถึงขนาดที่นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์บางคนเนี่ยเรียกมันว่าบททดสอบสุดท้ายของอารยธรรมเลยทีเดียว
มันเหมือนกับว่าธรรมชาติได้มอบเชื้อเพลิงถังสุดท้ายให้เรา เพื่อใช้เป็นแรงส่งในการกระโดดออกจากโลกใบนี้ ไปหาแหล่งพลังงานใหม่ที่ยั่งยืนกว่า แต่ถ้าเราสอบตก ถ้าเรามัวแต่ใช้มันไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องจนหมด ก่อนที่เราจะไปตั้งหลักปักฐานบนดาวดวงอื่นได้สำเร็จ เราก็อาจจะติดแหง็กอยู่บนโลกใบนี้ตลอดไป
หลุมเจาะที่มินนิโซตาแห่งนี้จึงไม่ใช่แค่เหมืองแร่ธรรมดา แต่มันคือโอกาสครั้งที่สองที่ธรรมชาติมอบให้ คำถามสำคัญก็คือ เราจะใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างยานอวกาศมุ่งสู่ดวงดาว หรือจะปล่อยให้มันหมดไปกับความสนุกชั่วคราว แล้วก็ทำผิดพลาดซ้ำรอยอดีตเหมือนที่เคยทำกับทรัพยากรอื่นๆ นี่คือคำถามที่พวกเราทุกคนต้องร่วมกันหาคำตอบครับ